ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬา กองทัพบก สนามเหย้าของทีม อาร์มี่ยูไนเต็ด ทีมอันดับ หก ของตารางนะครับพบกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ทีมอันดับ หนึ่ง ของตารางครับ วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญอยู่ สอง อย่างด้วยกัน นั่นคือการลงสนามครบร้อยนัดของพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับ และ ที่สำคัญวันที่ สิบหก กันยายนเมื่อวานนี้นะฮะเป็นวันเกิดของโมโม่มงคลนามนวดครับ นี่ครับมาแล้วครับเจ้าของวันเกิด ก็มีสมาธิกับเกมนะครับมุ่งมั่นกับเกม ที่จะเจอกับทีมอาร์มี่ใน หลังจากนี้อีกไม่กี่นาทีครับ นี่ครับนักเตะคนที่สี่ของทีมกิเลนผยองของเราที่ลงสนามเกินหนึ่งร้อยนัด นะฮะนัดนี้ก็เป็นพี่ป้าพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับเผลอวับเดียวหนึ่งร้อยนัดเข้าไปแล้วครับ นักเตะของเราหลายต่อหลายคนบอกนะครับว่า แหมวันนี้ช่างเป็นภาพที่ประทับใจเมื่อรถ บัสของสโมสรก้าวเข้าสู่สนาม กองทัพบกนะฮะเจอแต่กองเชียร์กิเลนผยองเต็มรอบสนามไปหมดครับ วันนี้กองเชียร์ของเรานอกจากจะมาเยอะแล้วนะครับทุกคนยังมีความมุ่งมั่นที่จะคว้าสามคะแนน ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปรวมตัวกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะฮะแล้วก็ขึ้นรถ ขบวนแห่มาพร้อมกันในช่วงเวลาบ่ายสองของเกม วัน อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ เนี่ยฮะ จากภาพก็จะเห็นนะครับว่าเยอะจริงๆฮะประมาณร่วมๆ สามพัน คนได้ครับ <laughs> จริงๆสถิติการมาเยือนสนามแห่งนี้นะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรายังไม่เคยเอาชนะทีม อาร์มี่ยูไนเต็ดได้เลยแต่สังเกตกองเชียร์หลายต่อหลายคนครับชูนิ้วบอกว่าสามคะแนนในนัดนี้แหมช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นมีความมั่นใจมากๆนะครับนอกจากกองเชียร์แล้วตัวนักเตะเองก็ยังมั่นใจครับ ว่าจะลบสถิติในเกมเจอกับทีมอาร์มี่ได้ นัดนี้สเวนโกรันอิเล็กสันนะฮะแล้วก็วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์นะครับก็เข้ามาสังเกตการ เกมคู่นี้ด้วยครับ นี่ครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายนะครับก็ทำให้ต้องคว้า ชุดกันฝนที่เตรียมมาจากบ้านกันออกมาใส่อย่างที่เห็นนี่แหละครับถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักนะฮะแต่ว่า สามพัน คนในสนามกีฬากองทัพบกเนี่ยก็ยังส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่มที่สำคัญกองเชียร์เราเยอะกว่าทีมเจ้าบ้านซะอีกนะฮะ มาดูตัวผู้เล่นของทีมกิเลนผยองครับดานโนเซกาเป็นกัปตันทีมกวินธรรมสัจจานันท์ภานุพงษ์วงศาอัตนันบาราคัตจักรพันธ์พรใสพิชิตพงษ์เฉยฉิวลีกวานชอนมงคลนำนวดเปาโลแลงเจล ธีรศิลป์แดงดาและปิยพลบันเทานัดนี้สลาวิซ่าโยคาโนวิชยอกก้านะครับพักมาริโอยูรอฟสกี้และดัสกรทองเหลาไว้ข้างสนามเพื่อ รักษาความสดในเกมกลางสัปดาห์ในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนัดที่สองกับทีม ที โอ ที เอส ซี ครับ ทีมเจ้าบ้านอยู่ในชุดเก่งนะครับ เขียวดำนะฮะส่วนทีมเยือนของเรากิเลนผยองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนมาในชุดเก่งแดงดำครับ แล้วก็เป็นทางเจ้าบ้านครับนี่โอ้โหจะเปิดบอลยาวนะฮะ พื้นมันมีฝนตกลงมาก่อนนะครับทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นยากพอๆกันครับ ลูกตั้งเตะของทีมอาร์มี่นะฮะพื้นสนามมันคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างที่เห็นนี่แหละครับดานโนเซกาต้องรีบสกัดออกมายังไม่พ้นอันตรายดาวุฒดินเขตเปิดเข้าไปได้ชาร์จจ่อๆครับแม่เดียโก้แต่แกชาร์จไม่ดีนะฮะหลุดออกข้างไป แม่กิเลนผยองโชคดีครับที่ไม่เสียประตูจากจังหวะเมื่อสักครู่ธีรศิลป์แดงดาไหลให้จักรพันธ์พรใสเปิดมีเวลา เป้าหมายเป็นเปาโลนะครับแต่พื้นสนามนั่นแหละครับเป็นปัจจัยสำคัญ จักรพงษ์ยิงไกลระยะสี่สิบหลากวินต้องบินปัดครับ แม่ ปิยพลบรรเทาทุ่มไกลเข้ามาลูกมันคลุกคลิกคลุกคลิกไปถึงธีรศิลป์แดงดา โกศินทร์ ยังคงคว้าไว้ได้ครับเล่นยากกันทั้งคู่นะครับเนี่ยขนาด ตอนนี้ฝนยังไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่นะครับ อุ้ยแล้ว เอส ซี จี Muangthong United ได้ลุ้นจากลูกตั้งเตะครับ เปิดเข้ามาครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวปิยพลโหม่งไปแล้วก็เป็นดานโนเซกาซ้ำครับแม่ ได้ประตูขึ้นนำแล้วล่ะครับนาทีที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับเนี่ยเปิดลูกตั้งเตะเข้ามาแล้วก็มีปิยพลบรรเทารออยู่ที่เสาสองโขกลงพื้นตามหลักครับแม่ลูกมันเหมือนจะเข้าอยู่แล้วแต่เพื่อความชัวร์ดาโนเซกาซ้ำดีกว่าครับแม่ นาทีที่ยี่สิบสี่ครับขึ้นนำทีมเจ้าบ้านไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ดาโน่ เซียต้า
กองเชียร์ สามพัน กว่าคนก็ได้เฮไปก่อนครับ <laughs> ฝนตกหนักก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองหรือกองเชียร์กิเลนผยองของเราอุ้ยหลังจากนั้นนาทียี่สิบเก้านะฮะดาเนียลบังโก้ไปฟาวเปาโลแลงเจลฮะ ฟรีคิกหลุนจากอัดนันปั่นไปฉลับ เกือบครับจังหวะนี้ ลูกเตะมุมครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวเปิดเข้ามาอุ้ยโกศินทร์ต้องปัดออกมาก่อนครับก่อนที่ลูกบอลมันจะไม่เป็นใจทั้งสองทีมแล้วครับคุกคิกคุกคิกไปมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ อ้าวสกัดออกมาพานุพงษ์วงศาก็สวนกลับมาถึงจักรพันธ์พรใส เลี้ยงไปเองครับก่อนที่อุ้ย เป็นณรงค์จันทร์เสวกนะฮะ แม่แกเข้ามาโฉงชางมากครับจังหวะนี้ โอ้ผู้ตัดสินอาจารย์นิวัฒน์อินสะอาดก็ให้เป็นจุดโทษทันทีพร้อมกับควักใบเหลืองให้กับณรงค์จันทร์เสวกมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะจักรพันธ์พรใสเลี้ยงยกหลบไป มันเป็นเพราะพื้นสนามครับทำให้การกะจังหวะของณรงค์จันทร์เสวกเนี่ยกะพลาดนะฮะ โอ้เข้าไม่โดนบอลครับอัดนันบาราคัตหลับหน้าที่สังหารไม่เหลือครับสองประตูต่อศูนย์ โกสินทร์เหมบุตร ไปถูกทางนะครับแต่ว่าอัดนันยิงดีมากๆครับ
ผู้ที่ทำประตูที่สอง
ยิง เบียดเสาเข้าไป
ให้กับสโมสรฟุตบอล เอส ซี จี
เนี่ยมาดูภาพช้าครับจริงๆพื้นสนามยิงลูกเลียดๆแบบนี้ยิงยากนะครับ แต่แกก็ ถูกยอกก้าซาวิซ่ายคาโนวิชเป็นคนวางไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นคนที่สังหารจุดโทษ นั่นก็แปลว่าเป็นคนที่ชัวร์ที่สุดในสนามณ เวลานั้นนะครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในการบุกขึ้นมานำทีมเจ้าบ้านอาร์มี่ยูไนเต็ดไปครับ นี่ฮะหลังจากนั้นก็ตกหนักกว่าเดิมอีกเยอะเลยละครับทำให้ทั้งสองทีมเล่นกัน ยากอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้โหเตะบอลกับพื้นนี่แทบไม่ไปนะฮะต้องงัดอย่างเดียวและการเข้าบอลมันก็จะ เป็นแบบนี้นี่แหละครับก็โทษใครไม่ได้ครับพื้นสนามมันไม่ค่อยเป็นใจมงคลรับหน้าที่ยิงฟรีคิก จะไปต่อบอลก็ไม่ได้ครับต้องลองยิงไกลแบบนี้นะฮะกะว่าจะเอาสักลูกฉลองวันเกิดนะครับสำหรับโมโม่มงคลนำนวด อาร์มี่เองก็มีโอกาสได้ลุ้นครับ แต่เหมือนจะไปทำฟาวล์ ใช่ครับ ระยะหกหลานะครับไปบังฟาวล์กวินนะฮะผู้ตัดสินก็เป่าเป็นลูกฟาวล์ไป แล้ว เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้ลุ้นนะครับ จักรพันธ์มีแต่น้ำครับธีรศิลป์ต้องยกบอลให้เปาโลนี่ฮะโอ้มันไปไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชม โอ้ มันไม่ใช่ยากแค่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะอาร์มี่ก็เล่นยากเหมือนเหมือนกันนะครับ โอ้จบครึ่งแรกนะครับ อาร์มี่ตาม เอส ซี จี ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อสองมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับฝนไม่ได้เพลาลงเลยครับตกหนักเท่าเดิม ต้องยิงไกลอย่างที่เห็นแล้วครับมงคลลองยิงดูฮะโกศินทร์ก็รับสบาย พิชิตพงษ์เฉยฉิวเตะมันไม่ไปไหนครับเนี่ย โห ก่อนที่ช่วง ท้ายนะครับ ยอกก้าจะเปลี่ยนเอามาริโอยูรอฟสกี้ลงมาประคองทีมนะฮะ แล้วก็ผานพงษ์วงศาหัวสกัดจากจังหวะนี้ทำให้กล้ามเนื้อ บริเวณหลังฉีกนะครับเบื้องต้นนะครับทางแพทย์ ของสโมสรนะฮะก็ บอกว่าพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาเนี่ยคือกล้ามเนื้อบริเวณหลังฉีกตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพส่วน อัปเดตอาการบาดเจ็บนั้นเดี๋ยวผมจะตามมาฝากกองเชียร์กิเลนผยองของเราทุกคนในวันหลังนะครับว่าพี่ใหม่ อาการหนักแค่ไหนแต่เบื้องต้นไม่น่าห่วงครับ และช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่นะครับอาร์มี่ยูไนเต็ดก็มาทวงคืนได้หนึ่งลูกนะฮะ นลงจะเสวกเปิดเข้าไปและเป็นอเล็กซานโดอันเวสนะครับควิดสวยมากๆครับเนี่ยวิ่งเข้ามาโหม่งเช็ดๆแล้วมันลูกมันฮุกไปเข้าเสาสองครับ เนี่ย โหต้องชมต้องยกเครดิตให้กับคนโหม่งนะครับ จบเกมการแข่งขันนะครับอาร์มี่ยูไนเต็ดก็ แพ้ให้กับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองก็กิเลนผยองของเราก็ลบสถิติในการที่ไม่เคยชนะสนามกีฬากองทัพบกนี้ได้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ